เอามาครับผม สวัสดีครับจากราชบุรีเกษตรเก่าญี่ปุ่นนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมานะฮะอธิบายแล้วก็แนะนำสินค้านะครับ ตัวนี้เราเรียกมันว่ารถบรรทุกสินค้าการเกษตร เอวอ่อน หัวดีเซลนะครับ บ้านเราที่คุ้นเคยก็คือกระแทะนะฮะแต่อันเนี้ยมันดีกว่ากระแทะ ตรงที่ว่า option ที่มันให้มาจากญี่ปุ่น ทีนี้ลูกค้าต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเราขายของมือสองญี่ปุ่นนะครับ บางท่านอาจจะเข้าใจว่าเราต่อขึ้นมาเองจากอู่หรือจากร้านหรืองาน DIY ไม่ใช่ครับ เรานำเข้ามาขาย เป็นคันนะครับ แล้วก็มาเก็บงานตรวจเช็คพวกเครื่องพวกสายพานพวกระบบเบรกอะไรต่างๆนะครับ แค่นั้นเองแล้วก็ test การใช้งานก็คือวิ่งตัวเปล่าขึ้นที่ลื่นที่ชันบรรทุกของหนักผ่านไม่ผ่านนะครับ อยู่ที่ตรงนั้นนะครับ ส่วน option พวกเนี้ยบาง คือที่ได้มามันก็จะมี dump กับไม่ dump นะครับ แต่คันนี้ไม่ dump ซึ่งลูกค้าบางท่านเขาก็ไม่ต้องการ dump คือเอาไปบรรทุกของราคามันก็จะย่อมเยาลงมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับ เริ่มจากหัวเครื่องนะครับ ตัวนี้คันนี้เขาใส่มาเป็นยันม่านะครับ NF AD 8 แรงไดสตาร์ทแล้วก็มือควงก็คือสตาร์ท2ระบบเครื่องเนี่ยมันเป็นแค่ สมมติอนาคตเรามีปัญหาเราก็เปลี่ยนเครื่องบ้านเราหรือพวก ET 90 ET 11 แล้วแต่เลยครับไม่ใช่ปัญหา แต่เนี้ยสภาพมาเครื่องโอเคนะครับตำหนิก็จะเป็นถังน้ำมันที่มันบุบนะฮะจากมือสองนะครับ นะแล้วก็เปลี่ยนกรองเช็คน้ำมันเครื่องให้ตัวเครื่องไม่มีปัญหาครับ ส่วนระบบยางยางนะครับ ก็เป็นยางใหม่เป็น5ขอบ12นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่ ทั้ง2เส้นนะครับ สายพานพัดลมเปลี่ยนให้แล้วสายพาน ขับตัวขับเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ก็ ต่อไปนะครับพวงมาลัยเป็นระบบกระปุกน้ำมันนะครับเลี้ยวง่ายเลี้ยวคล่องครับนี่นะฮะแล้วก็ระบบเบรกนี่เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ปั๊มเบรกแล้วก็พวกระบบเบรกข้างหลังผ้าเบรกเปลี่ยนให้ใหม่นะครับคันนี้ ก็ไม่มีอะไรครับส่วนเกียร์ นะครับ ตัวนี้ก็จะมี3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอย แล้วก็จะมี low มี high มาช่วยแค่กับ1 2 3 low 1 2 3 high low 1 2 3 low นี่เอาไว้ขึ้นเขาขึ้นที่ชันนะครับ หรือบรรทุกหนักหรือว่าที่มันไม่เรียบนะครับ ส่วน high นะครับก็จะเป็น1 2 3 high นี่ก็เอาไว้วิ่งหลังถนน หรือถ้าที่ไม่เรียบที่เรียบแต่ว่านิดหน่อยเราก็ใช้ high ได้มันจะได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วนถอยก็จะมี2เกียร์ถอยคือ low ถอย R ถอยไอ้ high ถอยนะครับผม ส่วนเบาะก็แบบนี้ นั่งนิ่มๆ ทีนี้ส่วนเกียร์มันก็จะมาสัมพันธ์กับตัวระบบ ขับเคลื่อน ถ้าเหยียบไปข้างหน้าจะเป็นขับ2ก็คือขับคู่หน้า ส่วนถ้าเกิดว่าเราบรรทุกหนักหรือวิ่งที่ ที่ขรุขระที่เราลุยเราก็ใช้เหยียบมาข้างหลังก็จะเป็นขับ4แล้วก็ถ้าเกิดว่าขึ้นที่ลื่นที่ชัน ขึ้นที่ลื่นแล้วที่ชันก็ฝนตกใช้ diff lock ช่วยครับล้อหน้ามันก็จะจับคู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราวิ่งหลังถนนให้ใช้เป็นขับ2อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวส่วนรายละเอียดของกระบะนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อไปนะครับ ในส่วนของกระบะนะครับ ก็เขาจะให้ความกว้างมาที่130 เซนยาว180นะนี่คือขนาดบรรทุกก็ถือว่าใหญ่นะครับ คือบางทีเราเห็นจาก วิดีโอหรือถ่ายรูปอ่ะคันมันเล็กแต่ของจริงอ่ะใหญ่นะครับ เพราะว่าตัวรถเนี่ยยาว4เมตร แล้วก็ช่วงล้อเนี่ย2เมตรนะฮะกว้างเนี่ย130เดี๋ยวกระบะนะครับ ก็จะเปิดได้3ด้านนะฮะ ดูนะครับ ตัวนี้ กระบะจะเปิดได้2 step ก็คือ step แรกอยู่ตรงนี้ทั้ง2ฝั่งแล้วก็เปิดลงเลยครับ มันก็จะได้พื้นที่กว้างเอาไปขนหญ้าขนต้นไม้หรือขนที่ของขวางยาวๆได้หมดนะครับ ส่วนฝาท้ายก็ไม่ยากครับ นี่เปิดนี้ นี่ step หนึ่งคือเปิดแบบนี้ step 2ก็วางลงไปเลย ส่วนปิดก็ไม่มีปัญหาครับอยู่ตรงนี้ นะปิด ก็ยกขึ้นมาง่ายๆครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับระบบช่วงล่างล้อหลังเขาจะให้เป็นยาง5ขอบ12มานะครับ แล้วก็ระบบเบรกแล้วก็เดินให้ใหม่จะเช็คให้ใหม่เรียบร้อยแล้วก็มีแหนบ2ฝั่งนะฮะแล้วก็เพลาขับ นี่นะครับ ระบบเพลาพับนะครับ นี่ แล้วก็นี่เป็นระบบ เอวคันนี้มันดีตรงที่ว่าเป็นเอวอ่อนฮะมันหักง่ายนะนี่เดี๋ยวเห็นไหมฮะ เนี่ยครับดูนะครับ บิดไปบิดมาง่ายๆครับ นี่ เรียกว่าระบบเอวอ่อน ทีนี้รถแบบนี้คือข้อดีของมันคือ เวลาลูกค้าขับไปทุกพื้นที่ไม่ว่าที่เอียงที่ชัน ล้อทั้ง4ล้อนะครับเขาจะแตะพื้นทุกองศานะครับ ถ้าเป็นรถทั่วไปหรือรถที่งานสร้างหรือพวก3ล้อเนี่ยมันถ้าขึ้นที่เอียงเนี่ยยังไงล้อหน้าก็ยกหรือบรรทุกหนัก เวลาออกตัวมันก็หงาย แต่ถ้ารถแบบนี้บรรทุกหนัก คือจุดเด่นมันคือ ตรงนี้ครับองศามันคือข้างละ45องศาเพราะฉะนั้น เวลาเราขึ้นที่เอียงที่ชันยังไง ล้อทั้ง4ล้อแตะพื้นทุกระยะองศานะครับผม แล้วก็เครื่องนะครับก็จะมีทั้งมือควง ควงก็เบานะครับ ก็คือ ควงง่ายกว่าเครื่องบ้านเราส่วนสตาร์ทกุญแจก็แค่ลูกค้าเอาไปซื้อแบตใส่ แล้วก็เนี่ย ติดเลยครับ เด็กก็ขับได้ครับผู้หญิงขับดีผู้ชายยิ่งใช้สบายเลยครับ เพราะว่ามีสตาร์ทกุญแจ test ให้ดูแล้วนะครับ ส่วน เวลาบังคับท่านที่ขึ้นไปนั่งดูนะครับเห็นไหมเวลาควงมันจะเบาเห็นไหมนี่ เลี้ยวง่าย นี่คือข้อดี เอวก็จะบิดบิดง่ายๆครับนี่ หนึ่งมุมเลี้ยวก็แคบสองขึ้นที่เอียงที่ชันผมรับประกันว่าคันนี้ไม่ทำให้คนซื้อผิดหวังแน่นอนครับยังไงลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับที่ 0922565474 นะครับ สามารถมาดูรถได้ที่ ราชบุรีเกษตรเก่าญี่ปุ่นอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ ถ้ามาไม่ถูกก็เข้าไปใน Google แล้วก็พิมพ์คำว่าราชบุรีเกษตรเก่าญี่ปุ่นนะครับ จะขึ้นเต็มหน้า หน้านั้นเลยครับผม ขอบคุณครับ